บักหนาหนึ่งตัวนี้25,000นี่นะพ่อไอ้สิเลย
โอ้ย 30,000 กว่าบาท
คู่นี่ เอาสองตัวเลย30,000 กว่าบาท ถือตัวละ15,000เบิ่งเอาพี่น้อง สายเถือกเขายังพอขุนอยู่ครับช่วงนี้นี่ครับ ตีราคาเนื้อไปเลย นี่ครับ20,000ก็อีก500เอานี่ครับราคาเนื้อเลยครับ20,000ก็อีก500ต่อรองได้อีกนี่ครับตัวนี้นี่ครับคลิปนี้ครับสาระความรู้ดีๆนี่ครับจากนายห้อยหยอง
ครับผมของแท้ครับไอ้หยอง Channel ครับทั้งช่อง YouTube มาตรฐาน
ตัวนี้เป็นยังไงไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ครับนี่
หมานเราบ่หมานเราบ่
บอบ <laughs> อันนี้มอดตะสีตะสาครับที่ว่าซื้อมานี่ซื้อม่านมา34,500ห้อง
นี่ครับตัวนี้น้อยเนาะ
ครับคนซื้อม่านมาราคาม่านครับ
34,500โอ้ยยังน้ำ
ครับม่าน
นี่
5 เดือน
ม่าน5 เดือน
แต่ว่าบ่ม่าน
ฮะ
ก็เลยขายเป็นงวดเนี่ย 28,500 ห้อง
ไป <laughs> ไปจกแล้วไปไหนไปจกแล้ว
มีแต่ขี่
ไม่ได้ขี่
มาตรฐาน
โอ้มาตรฐานเลย
เป็นราคาให้ความรู้ครับขั้นซื้อมัน
ครับผม
ทั้งสี่ครับมันอ่านเนื้อเป็นงวดเนื้อไปเลยตีแล้วกันเนี่ย
นี่
ไอ้พวกบ่ฮู้จักว่ามัน5 เดือน6 เดือนกะมันมีผ่านการตรวจได้
ครับผมนี่
เรียกความชั่วครับของดีราคาถูกก็มีนะครับงัว ขั้นถูกหลายกับมีตำหนิทุกอย่าง ให้มีความรู้ได้
ต้องมีแนววะซะ
แม่น
ต้องมีแนว
ไอ้มีตำหนิยังมาเบิ่งเอานี่ก็คือมา
ต้องมีแนวละ
จากแล้วมีแล้ว
ต้องมีละ
ตำหนิบ่ดูข้างสุดกับขาทุก
ครับผม
แล้วก็นุ่มหาเต้าหกเต้า และก็มูลูกออกกันหลายอย่างครับความรู้เรื่องงัวได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ให้ความรู้ทุกคนก็อย่าให้เสียเปรียบทุกคนก็นายห้อยผมเป็นนายห้อยไอ้หยองนี่คือว่าเป็นนายห้อยอยู่นี่ระดับประกาศหมดเลย
รับประกาศเลย
ระดับแบบว่าจากทุกคนอยู่บอล
<laughs> ว่า 007
คอยเบิ่งในคลิปไอ้หยอง Channel คอยเบิ่งในไอ้หยอง Channel ทั้ง YouTube ด้วยครับ
ครับผม
พี่ไอ้หยองเห็นไหมครับนี่
ตัวนี้อันคืออัน
ซื้อมา34,500 บ่ทอง
34,500อัน ลูกค้าซื้อมาหรืออัน
ลูกค้าซื้อมา
ทีมงาน ลูกค้าซื้อมา
FC ซื้อมา
FC ซื้อมา34,500
แม่นไม่ให้ไอ้หยองขายให้ราคาเนื้อ
บาทนี้มันบ่ทอง
บ่ทอง
ก็เลยขายราคาเนื้อ
ราคาเนี่ยจะขาย27,000
มองลุบเลย27,000
ครับผม
มองลุบก็ลุบประมาณจักพันล่ะ
ชัดเจน ว่ากระไรเท่านั้นกัน 4,500ตรงนี้ค่ารถก็เรียกไปต่างๆ
หลาย <laughs> เอาลุบหลายเติบอยู่ครับ
35,000ท้อง5 เดือน
นี่แม่นี่
ครับให้เป็นความรู้ด้วยพี่น้อง
เพิ่นได้ ตีราคาเนื้อเลยให้ความรู้พี่น้องนี่ครับตัวนี้
แม่น ในความรู้คือว่าคันมันท้องมันก็ต้องราคาหนึ่งบาดนี้ว่ามันบ่ท้องก็เป็นราคาเนื้อซื้อเนื้อไปท้องซื้อท้องไปเนี่ย ซื้อว่าตำนี้เป็นราคาซื้อว่างามเป็นราคาตำนี้กับราคาได้ Sutthiwat ให้ความรู้พี่น้องนะครับผมเป็นเกษตรกรอยู่กำกันผมซื้อก็จะได้ดี ทุกคนต้องได้ดีนะบ่ว่าอยากได้รู้เป็นบ่ล่ะ
ครับผม
เขาซื้อราคาง่วงงามได้ราคาง่วงตำนี้มันก็เป็นราคาคันราคาตำนี้ก็ต้องซื้อตำนี้พี่น้องราคานมหาราคา
คันสมมุติคือจังซี่นะเฮาพลาดไปแล้วต้องยอมแม่นบ่อ้าย
ดูทางสุด ย่อมแต่ว่า FC ให้มาให้ย้องสไปแน่ผู้มี
ต้องยอมต้องยอม
FC หลายเข้ามา ผมหูจักคนแนะนำไปซื้อ
คันแนวนี้ก็คือเฮาต้องยอมขายราคาเนื้อออกไปเลย
แม่นย่อม น้ำพันเนี่ยไปเลย
จังซื้อตัวใหม่มาเลี้ยง
20,000 กว่าครับพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็พาลูกมา คันไผ มีหมอเก่งก็มันไปล้างมดลูกแล้วก็สมใหม่ครับพี่น้องราคางัวถือว่าถูกอยู่
คันผู้ใจบ่ฮ้อนว่าไงซะ
แมนไปล้างมดลูกไปสมใหม่น่าจะติดครับพี่น้อง
ก็อาจสิไปผสมใหม่ได้อยู่ ครับเพราะว่ามันก็
แต่ง่วงสิก็ให้ลูกแดงนะ Sutthiwat
ครับ
งัวขาวลูกแดงครับงัวแดงลูกด่างหลายอย่าง
สำหรับผู้ใจบ่ฮ้อนเนาะ
แมนครับผม
คันผู้ใจเย็นสมใหม่ได้
ให้เป็นความรู้ครับนี่แหละไอ้พวกซื้อว่าเป็นคือว่า ให้เป็นความรู้ให้คิดไปเป็นว่าไอ้หยองเว้าแม่นความเล่า
ครับ
ซื้องัวม่านเป็นงัวเนี่ยมันขาดทุน 100% พี่น้องอย่าไปเฮ็ดทางนั้นขาด
<laughs>
นี่ตัวอย่างให้เบิ่งนะครับนี่ชัดเจนตัวอย่างว่า
ครับผมนี่ ชัดเจนชัดเจนไปได้ไปโอเคเอานี่ละเอาขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
ขายกันจ่อยตัวนี้ เขาก็โพสลงข้าวเดียววะดิ รุ่นไทยๆตัวนี้ รุ่นไทยๆเดี๋ยวเบิ่งราคารุ่นไทยๆขายไปหลายไหมครับนี่
ขายไป16,600บ่
16,600เป็นแม่แยกลูกบ่เรื่องไหน
แม่นครับแม่แยกลูก
นี่ครับเบิ้งนุ่มเพิ่น ตัวนี้แม่แยกลูก16,600เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่โคกเที่ยงครับ
โคกเทียงห้วยอำเภอสิรินธร นี่ครับ16,600แถวพัทยาน้อยว่าสั่นนี่ครับนี่ ห่วยครับพ่อสืบไปเลี้ยงอยู่ครับนี่เบิ้งนุ่มเพิ่นนี่ครับนี่ หัวแยกของแท้เลยนุ่มมันสิคล้ายๆนี่เนาะพ่อเนาะ นี่มักตัวนี้พ่ออีหยังพ่อ พ่อมันถือกนี่หมดหรือจังไหน
ถือก
<laughs> นี่มักพอมันถือกก็สั่น ของถือก นี่ครับ16,000พ่อสื่อครับตัวนี้ นี่ยังสดๆอยู่ สีก็งามดี นี่หน้าตามันครับตัวนี้16,000นั่นของถือกก็เอิ้นนี่ละทั้งพุ่น <laughs> พุ่น ตัวทอสร้างนี่ว่าสั่น นี่
เอาขึ้นรถทาน เอา
นะครับ16,000ตัวหัน ปาดนี่ครับ ตัวใหม่มาใหม่20,000กับอีก500
500 บาท มันสีมุมนี่นะว่าจะขาย
โอ้ มันสีมุมนี่แหละว่าสั่น
25,000
ตัวนี้งวดเดียวกัน20,000กับอีก500ตีราคาเนื้อไปเลย
ตีราคาเนื้อครับ
นี่ครับ20,000กับอีก500เอานี่ครับราคาเนื้อเลยครับ20,000กับอีก500ต่อรองได้อีก
ครับ
นี่ครับตัวนี้
ต่อรองได้อีก
เป็นตีราคาเนื้อนะครับพี่น้องนี่ครับ20,000กับอีก500ต่อรองเอาสายปันพูนเท่าโทรมาฝากเบอร์โทรไปครับ
084
084
029
029
1327
1327นี่ครับสายปันพูนเท่าโทรมาด่วนเลย
สายปันเลี้ยงครับตัวนี้
เดี๋ยวมันสิบ่ท่านเอานี่ครับต่อมากับเบิ้งง้อเลี้ยงต่อ
สายปันเลี้ยงครับ
สายปันเลี้ยงตัวนี้ <laughs> ปันกันไปเลี้ยงว่าสั่น แดงแดง
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกหลานได้ไอ้ 39
แม่น
นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมตัวเพิ่นครับ39,000 ท้ายสูง
ลูกตัวเดียวลูกตัวเดียวนมมันก็ยกแยกเรื่องนี้
เมตร 35 เต้านมเพิ่นขาแข็ง แยกลูกไป
แม่น
จักเดือนนะลูกเพิ่นนี่ท้ายไป
ลูกเพิ่น4 เดือนกว่าครับ
แยกไปแล้ว
ขายลงม่วงแม่น
ขาแข็งเบือเรื่อง
เดี๋ยวแต่แม่ ครับ
ราคา 39,000
39,000ครับเป็นรุ่นท้องครับ
ต่อรองได้
สมแล้ว วันที่28เมื่อวานครบเดือนพอดี
ผสมมาที่28เมื่อวานนี่ครบเดือนพอดี
ว่ามันแดงครับก้มโตไปรุ่นท้องเอา
สมตัวจริงมา
แม่นครับ
เอา
ทายาท SK 530
ค่อยๆเลือกค่อยพิจารณาเบิ่งนี่ครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ผสมตัวจริงมา
520มันตายแล้ว
นี่ครับเลี่ยมตัวดีบ่มีตำหนิหยัง
ประกันครับประกัน
ประกันให้นี่ครับหน้าตาเพิ่นลูกตัวหนึ่งไว้
ลูกตัวเดียวลูกตัวเดียวเบิ่งนุ่มนุ่มงามนุ่ม
นมยังงามๆอยู่ หนังดีเนาะ
ยิ่งดีครับ
ครับสีดีชิ่งดี
แต่ช่วงก็บ่ได้ดอกช่วงตะกี้
เอานี่แหละครับตัวนี้นิสัยดีพร้อมตัวนี้
ไปตาม นิสัยดีคุณเชื่อง
นี่หน้าตาเพิ่นย่างโชว์เบิ่งอีกละ
ย่างลูก
โชว์หุ่นเบิ่งย่าง
ขาแข็งประกันลูกประกัน
ดี นี่โอ้นมงามดีครับ
นมลูกตัวเดียวเนาะ
นี่ครับตัวนี้39,000ตั้งไว้
แม่นเปิด
นี่ เปิดไว้นะครับลำตัวยาวๆต่อรองได้อีกเอาฝากเบอร์โทรไว้ไอ้
085ครับ
085
340
340
1322ครับ
1322
ต้นไม้ครับ
ต้นบันไม้นะครับ นี่แหละครับตัวนี้ นี่ เอานี่ครับแม่สาวรุ่นราคาประหยัดว่าสั่นว่า นี่ครับห้องราคาไว้ 19,000นี่ครับแม่นี่ ความสูงไทยกับประมาณเมตร 30นะครับแม่นี่ นี่ครับเบิ้งช่วงไทยเครื่องดำดี เอาราคา19,000ต่อรองได้อีกอยู่ครับนี่ครับพ่วงหางช่วงไทย รุ่นไทยๆครับพี่น้องนี่ครับ10,000 กว่าบาท นี่ไฟกำลังตามหารุ่น10,000 กว่าบาทไปเลี้ยงนี่ครับต่อรองได้ เบือเรื่องเพื่อนหน้าตานี่ครับแม่สาว
ครับแม่สาวครับเชื่องครับ
นี่หน้าตาเชื่องดี
รถตะไคร้
นี่
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเลยนี่ครับเครื่องดำๆครับตัวนี้ พูดย่างดีย่างไว้ละ ย่างโชว์เพื่อนเบิ้งนี่ครับนี่
เชิดเชิดได้
10,000 กว่าบาท นี่เลี่ยมตัว หน้าตานิสัยเอาไทยกลางๆเฮา10,000 กว่าบาท
ครับ
ตัวเดียวไว้
ตัวเดียวครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์ไหนครับ
096
096
648
648
7956
7956
ครับผม
อำเภอไหนครับ
ขุขันครับ
อำเภอขู่ขันครับ นี่19,000ครับตัวนี้ เอามันครับผมต่อรองได้
เอามือเนี่ยพ่อมาขายเชียง
เปิด33ลูกเคฟตัวใดพ่อ31 68
3168
64เอียว <laughs> เอาเคหยังก็สร้างเถอะ นี่ครับ ช่วงนี้เคได้ก็สร้างสัตว์เปิดไป33อันนี้เปิดเป็นราคาเปิดไว้นะครับความสูงกับประมาณเมตร 30นี่ ห้องไว้33ต่อรองเอา นี่แม่นี่นะครับเป็นแม่สาวบ่พ่อ นี่ปี2 เดือนเนี่ยเอา เรียนนมเจ้าของมานี่
ต่อคิวเด้อ ต่อคิวเด้อ
ต่อคิวเด้อสันนั่น อ๋อตัวพูดบ่แม่มันแม่นบ่พ่อ บ่แม่นบ่ เอาห้องไป33,000โทรมาเอาตัวได้อีกพ่อ
เท่านี้ละ
เอาเบอร์โทรเฮา
098
098
929
929
7883
7883
พ่อเกษม
พ่อเกษมอำเภอใดพ่ออำเภอเดชอุดมเฮา เนี่ยพ่อเกษม
จังหวัดอุบล
อำเภอเลดว่าสันว่าตัวใดอีกของเฮา
เลยเอาเนี่ยเอาบ่เอาต่อคิวเลย
ต่อคิวเลยยาวเลยเนี่ย แม่นี่ว่า
แม่นี่ประกันท้อง5 เดือน4
จักเดือน
เดือนกว่า
ประกันทอง4 เดือนกว่า
29,000 9,000
29,000ไผมักแม่นี่
ลูกตัวที่สองแล้วท้อง
ลูกที่สองค่าทองอยู่
แม่นครับตัวแม่แยก
ตัวแม่ยาก
โค้งใหญ่ๆไล่ไปเลยนะ
ครับแม่ยังยากหลายปานไหน
28,500
28,500
150
นี่ครับ
ได้ครับ
เมื่อมันขึ้นพอดีบ่
ขึ้นครับเย็นนี่
ความสมเลย
แยกลูกแม่นมใครๆอยู่ถึงแล้ว
นี่ นมยังไข่ๆอยู่ครับเบิ้งนมเบิ่นครับสีกระเดกระดาอยู่ นี่
พร้อมส่ง100 กิโล
พร้อมส่ง100 กิโล
แม่น
สูงเม็ด45บวก
มัน50พุ่นว่าอาจารย์ประมาณ50พุ่นเด้
สูสี 45บวกกันวะ
เอาบวกไป 50ซะเนาะ
มันก็สิบวกไปทางหา50พุ่นละ <laughs> นี่แม่แยกลูกครับตัวนั้น ตัวนี้ละ
เอาตัวนั้นแยกลูก 23,000
23,000ตัวนี้ เอาสาย โค้งสายถือกนี่ครับนี่ผ่านสงครามเวียดนามจังหน่อยคือกัน นี่เบิกเอานี่ย่างโซ่หุ่นย่างดี นี่ครับ20,000 กว่าบาท เอาคะแนนร่วมบาทนี่เบอร์ติดต่อไลน์
063
063
739
739
7294
7294โอ้ยของแท้ตัวทางนั้นโอ้ระวังระวังระวัง
ย่างชุ่มหน่อยก็ละ
ย่างซุ่มน้อย โดดย้อยไหมล่ะ มันเป็นปลากระป๋องอัดเมื่อนะครับสายขุนสายโค้งเพิ่น สายขุนสายโค้งเพิ่นเต็มปลากระป๋องมาเลย บรรยากาศช่วงท้ายๆครับกำลังจะเลิกตลาดนะครับ ตลาดกำลังไหว25,000นะครับบักเทิก25,000บักหนาหนึ่งตัวนี้25,000นี่นะพ่อไอ้สิเลย
โอ้ย 30,000 กว่าบาท
คู่นี่ เอาสองตัวเลย30,000 กว่าบาท ถือตัวละ15,000บ้างเอาพี่น้อง สายเถิกเขายังพอขุนอยู่ครับช่วงนี้นี่ครับ อันนี้สายเถิกเพิ่นกำลังเตรียมอพยพกลับนะครับ มาใหม่วันอาทิตย์หรือไปตลาดใหม่ต่อนะครับ เต็มมาเนี่ยครับสายเถิก ตัวนั้น25,000ตัวนี้คู่นี่30,000นะครับพอใหญ่เรากำลังจูงขึ้นรถเมื่อ ตรวจแล้วบ่
มาที่เดือนเนาะนี่เนาะ
3 4 หัว7 เดือนเขา8 เดือนต้น
3 4มันต้อง7 7เป็น8ไป
หลายก็คือหรอ
เข้ามันจังออก
เก่ามันจังออกก็ดี ควร
มีกันหน่อยวะ
ขายเรียบร้อยป่ะครับนี่ได้ซ่อมมึงอยู่
เพิ่นขายเพิ่นประกันกันอยู่
ขายอยู่แต่ว่าจะเอารถเมื่อมันเบิดรถไม่มี
มันมีรถขนส่งบ่ ร้านได้ครับแบบนี้
ผมจะ34,000ครับ
34
รถได้เขาให้ตลอด
รถได้
ผมขายมาได้
อ๋อทีมงานเพิ่นเขาให้หลอด3จักหน่อยมาดิ
9,900
ครับผม ขึ้น100 <laughs> นี่ครับ นี่เพิ่นกำลังเช็คกันอยู่นี่ครับห้องไป34ก็สิให้กัน 29,999 บาทว่าซั่น นี่ครับ นี่กำลังสอบเมืองทางเมืองก็สิเอา ไต่3ไหนบ่ว่าซั่นว่า135บวกครับแม่นี่ อันนี้เบิ่งการต่อรองกันนะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่ขึ้นกันได้ครับนี่ 30,000 สม3 เดือนว่าซั่น ต้องไปตรวจเช็คเบิ่งแล้วครับพี่น้อง
มีวัว2 ตัวนะครับเป็นใส่เมื่อนั้น
เพิ่นให้กันแล้ว29,000นะครับพี่น้อง เพราะผู้นี้ยังบ่พอขายผู้นั้นก็บ่ท่านได้พอซื้อว่าซั่นว่า
ผมมีเลี้ยงเขาเลี้ยง
ผู้บ่มีเลี้ยงพอเลี้ยงว่าซั่น
รับประกันทองของไทยอยู่เลยนี่มีของเป็นเสียค่าตรวจที่หาด้วย ผมมีก็คือเอากลับมาให้เสียขึ้นดินซื่อๆนี่
เสียค่าตรวจอีกวะ
นี่
ต้องเอามาตรวจเบิ่งมาดิ <coughs> นี่
หลายอย่างที่ได้เอาไปให้เขาเจ้าได้ขายไปเดี๋ยวมันเมียนอยู่เลย
ประกันได้วันนี้
ฮะ
ประกันได้วันนี้
เขาจะประกัน
เป็นเจ้าประกันสิขายจังหวะ
คือว่าได้ขายบ่ได้ขาย
ประกันสิขายแค่40,000น่ะเนาะ มันมานเนาะ
ประกันบ่ประกันแม่ที่ว่า มันจังไรจะเอาไปเดี๋ยวมันเป็นจังไรวันนี้
เอาก็จะไปตัวทองเขาเบิ่งเงินตัวเนาะ
เข้าใจอยู่
เอามาเขาก็จะเอาตัวนั้นตัว
คือว่าบ่มีเดี๋ยววันนี้
ผมมีเขาจะเอากลับมาเนาะเขาจะเอาสมควรบ่มี
แล้วว่าจะว่าซื้อบ้านซะ
บ่เดียว
คันประกันกันเนาะ
โอ้ยเขามีห่วงบ่บอกหรอกพัน
แบบรุ่นๆตัวนี้ แบบจบแบบเท่ๆ <laughs> หมอเขาเมื่อก่อน
หมอเมื่อบ่ยากเลย
ครับ นี่ กำลังตรวจกัน
ช่วงนี้ก็ซื้อยากในจักหน่อยนะครับราคาก็กำลังมาครับเอาคนจักหน่อยครับ กำลังมา ถ้าขายว่าได้ดีครับผมแนะนำเด้อนะครับผมช่องมั่วแดงนั่นแหละผมแนะนำเลยพี่น้องใส่เวทมนต์เลย มันมีเวทมนต์ที่ขายง่ายที่สุดนะครับตอนนี้ นี่เพิ่นนั่งอยู่นี่หลายคนมันขายเรียบร้อยครับ
<laughs> มีเวทมนต์
มุ่นลุบครับมุ่นลุบ
<laughs>
ขายไปเลยครับมุ่นลุบขายได้แน่นอนครับมื้อนี้บ่ต้องเอางัวขึ้นรถมาบ้านครับ ลุบไปเลย
เอ๊ะเอา
ลุบจนบ่มีค่างวดรถละบางคน
ว่ายใครแต่ผู้มีมนต์ที่สุด
เอา ฝากฝังซอยกันไปเด้อนะครับ
แน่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 
ช่วงนี้ก็ลำบากในจังน้อยชาวงัวเฮาข่าวว่าจีนสิมาเวียดสิมาโอ้ยข่าวครับอยู่หูซ่าครับ ราคางัวมันอยู่น้ำเฮานี่ล่ะสิขึ้นสิลงก็ได้
แต่ก็เป็นข่าวดีที่แม่ฮ่องสอนเพิ่นปิดช่วงนี้
ช่วงนี้ก็งัวพม่าบ่ได้เข้าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับงัวบ่ได้เข้ามา มันบ่ได้เข้ามาจังได เฮาคอยขากินมันก็สิพอมีราคาอยู่ดอกมันเบิดไป
ขากินว่า สายปันพูดตัวนี้
แบ่งพูดครับแบ่งพูด
สายปันพูดตัวนี้เอา
คันอยากได้กำไรลีลุยดีนะครับในการปันพูดนะครับผมสิแนะนำเลยนะครับเฮ็ดสม
เออคือ
อันนี้ขายได้กำไรแน่นอนครับเฮ็ดสม ท่านเฮ็ดแซ่บเฮ็ดบ่แซ่บอย่าเฮ็ด
หนังกับเฮ็ดสิ้นหลอด
อะไรถือขอน ขอบคุณครับสู้ๆให้กำลังใจทุกคนครับไผบ่มีค่าน้ำมันไผบ่มี
มาเอาตั้งผีเด้อบ่
ค่ารถขายลุกแห้งเด้อนะครับ ผู้ใหญ่บ้านตลาดเด้อนะครับวันไหนยืมอยู่
ค่าน้ำมัน 10% ปัจจุบันอีกแล้ว
ลอยแล้วอะไรคุยเอาส่งจักหอแล้วก็
10% ปัจจุบันอีกแล้ว
เนี่ยเต้าแล้วอ่ะ เอาละ นี่กำลังมาเงี้ยนกระเบิ้นอยู่นี่เพิ่นมีเวทมนต์เพิ่น
ห่วย เวทมนต์
มุ่นลุบเพิ่นขายเบิดแล้วได้นี่เพิ่นใส่มุ่น
ขายเบิดเลยบ่พ่อ
มุ่นลุบฮู้ว่ามุ่นยัง
ห่วย
มุ่นลุบ ข้าวเดียวเบิดว่าซั่นใส่เวทมนต์ข้าวเดียวว่าซั่น
ข้าวเดียวเบิด ห่วย
มุ่นนี่ยังมุ่นลุบ
มันลุบว่าซั่น
โอ้ย
ซื้อหลายขายหน่อยบ่พ่อ
มันรู้6-7 พันมันร่วมซาเห็นหมด
ห่วยมันก็พอขายนั่นเด้
ร่วมซาบางอาทิตย์ก่อนนี่นะ
ตั้งใจแกมันลุบ
แม่นบ่พ่อ โอ้
ขายว่ารูปหลาย
รูปร่างไหนของพ่อ
ตัวจะติดละ
ห่วย
ตำบลนู่นเพิงเฮาเนี่ย
บ่
วลินเฮานี่ละ
ขายไปหลายเติบดิ
ขายไปหลายเกือบแต่ว่าขายรูปตื้น
โอ้ <laughs> ขายไปหลายตัวแต่ว่าขายรูปเอา
ลูกขายรูปขายเอากำไรเขาบ่ให้ก็เลยขายรูปไป
ห่วย ครับ พอขายแนวนี้
บ่ขายก็บ่ได้ขายดี
<laughs> พอขายก็พอขายมาดิ
เนี่ยแนวไร
ขายก็บ่ได้ขายดี
เกี่ยกระดาษ
เออพอได้ต้มในยังเอา
ไปยังไงมีซีดีคือกันนั่นก็ได้
เกี่ยกระดาษ
ถ้าได้กำไรไม่ดีถ้ารูปมันเว้าเนี่ย
ครับ
ถือว่ากันถ้ามันถือหลังเลยถ้ามันรูปบ่เว้าเลย
แม่น
มันซื้อรูปบ่ปาก
ซื้อเบิดเป็นหมื่นก็บ่บอกไผ
รูปเป็นหมื่นก็บ่เว้า
ถือใบเดียวนี่ประกาศเลย
ถือไปเดียวโอ้ย มันลังขับประเทศเลย
เออ ครับ เนี่ยบรรยากาศสีสันบรรยากาศเพื่อน